กดมาเร็ว มาพี่ทิ้งกินข้าวด้วยกัน
มาพี่ติ๊กมา
มากินข้าวด้วยกันพี่
อิ่มแล้วพี่อิ่มแล้ว
มาครับ
คนงานมาเอาพี่พี่
อ่า น้ำพริกอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ มามามา
นี่นะ
มาเด้อมาเด้อ เป็ดนะเป็ด
น้ำพริกอะไรวะมันเผ็ดดีไง
น้ำพริกมันปูค่ะ
น้ำพริกมันปู
อืม พี่กินแม่งเผ็ดได้ไหม
เอ้ยเจ๊มันของเป็ดมันนะมันน้อยอันนี้ของเธอ
เออไม่เอา ลุยลุย อยู่แบบบ้านๆพี่ ช่วงนี้รับเหมาครับ สนใจติดต่อได้ครับ
เอาพี่ทิ้งมา
พี่อิ่มแล้ว
เดี๋ยวพี่มอสบอก เรียกพี่มอสกินข้าว กินข้าวพี่ เป็ดรับเป็ดแล้ว
เฮ้ยเอ็งไอใส่พ่อเองเหรอ
เออ มันจะทำอะไรยาเลยยัง
รับกินยัง
ฝรั่งมาแล้วจับกินนี่เอาเธอเลยให้ไปทิ้งค่ะ
อ๋อมันร้อน
ไปแล้วไป
มันร้อนนะเข้าใจไหม
มาจะได้ทำงานต่อแล้วรีบกินรีบ
ป๊อปอย่ามาหาแม่ลูก
ทำงาน
ช้อนผมนะครับทีเนี้ย
เนี่ย
เอาไปเลย มันร้อนนะจะบอกให้
อืม
อ้าวยังไม่ได้กินเลย
มาเด้อมาเด้อ อันนี้ผักเราปลูกเองนะครับผักเราปลูกเองครับนี่เห็นไหมครับ อืมอร่อย อืม
ร้อน
มาหกแล้ว
อ๋อคุณทิ้งน้ำปลาเอต่อนี่นี่มา
อืม
กินข้าวแบบบ้านๆทำงานนอกบ้าน
พ่อจะหกแล้ว
หกหก
มันไม่ได้เจ็ดมันที่มันหก
อืม กินแล้วกิน
มันเจ็ดมันจะเป็นอีกลูก
กินกิน
อ๋อร้อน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 
กินผักน้อยหน่อยแล้วนะ ให้ไปทิ้ง กินไป
ลอยครับลอย
ร้อนนะ
อือหือ โอ้โห
อร่อยครับอร่อย
ไม่ได้กดว้าว
รับอ้าถุงนี่นี่ทำแบบพ่อไอ้ป๊อปทำไม่เป็นเออทำถุงลงมาลูกเออนั่นแหละ
นี่จะได้รู้ชีวิตมั่งนี่อย่างนี้แหละ
แต่
งัดงัดขึ้นมางัดมันขึ้นมา
คนทำงานลูกนี้นี่กินข้าว
จะรู้ไว้เห็นไหมคนเขาทำงานให้เราเนี่ย
ที่ไซงาน กินข้าวที่นาที่ไร่อ่ะ
โคกหนองนา
ส่วนเราก็จะมีเกลือนิดๆหน่อยๆ
ไม่รู้เลยตอนนี้เป็นยังไง
พี่ไปก่อน
ใครจะไปรู้อาจจะเป็นขุยก็ได้
มีแกงอ่อม มีผัดพริกแกง มีน้ำพริก
ผักสวนเรา
โอ้มีต้มข่าไก่
ทำไมแม่แม่ใส่ถ้วยอย่างร้อน
ก็ยังว่าคนไปทำงานข้างนอกเขากินแบบนี้เขาลำบากไหม
ถ้วยโฟมผมบอกถ้วยโฟม
ไม่มีถ้วยโฟมโลก
ไม่มีทำแบบนี้เลย
ฝึกเอาฝึกเอา
เผ็ดด้วย
ปูอะไรว่าปูนา
ปูนาพี่
พี่กินแล้วเผ็ดที่หายเมื่อกี้พี่นึกว่าอะไร
เผ็ดดีค่ะ
เผ็ดร้อนด้วย
อร่อย
จิ๊ดจ๊าด
อืมแซ่บ
แต่อันนี้อร่อย
เผ็ด
อืม
หืม
สวัสดีนะ
ฮะ
กินเข้าไปก่อน จบแล้ว
อืมใกล้สามสิบโลแล้ว
อืม